คุณเคยสงสัยไหมว่า แมวเบงกอลที่สวยงามราวกับเสือดาวที่เราเลี้ยงกันมีต้นกำเนิดมาจากไหน เราจะย้อนกลับไปในป่าลึก เพื่อพบกับบรรพบุรุษสายตรงของมัน นักล่าลายจุดที่ประสบความสำเร็จที่สุดในเอเชีย นี่คือแมวดาว หรือแมวป่าเบงกอล Leopard Cat แมวดาวเนี่ยคือผลงานชิ้นเอกของธรรมชาติอย่างแท้จริง มันเนี่ยมีขนาดตัวพอๆกับแมวบ้าน แต่มีขาที่ยาวกว่าเล็กน้อยทำให้ดูปราดเปรียวและสง่างาม จุดเด่นที่สุดก็คือลายจุดคล้ายเสือดาวที่กระจายอยู่ตามลำตัว ซึ่งลายและสีขนนี้จะแตกต่างไปตามถิ่นที่อยู่ ตั้งแต่สีเหลืองทองในเขตร้อน ไปจนถึงสีเทาเงินในเขตหนาว ใบหน้าของมันมีเอกลักษณ์ที่จดจำง่าย ด้วยลายเส้นสีขาวดำที่พาดจากดวงตาและหน้าผากทำให้มันดูโดดเด่นและสวยงามอย่างยิ่ง และด้วยความสวยงามนี้เองที่ทำให้มันเนี่ยถูกนำมาผสมข้ามสายพันธุ์กับแมวบ้าน จึงกลายเป็นแมวเบงกอลที่โด่งดังไปทั่วโลก และนี่คือเหตุผลที่มันเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ แมวดาวเนี่ยคือสุดยอดนักปรับตัวตัวจริง มันเป็นแมวป่าที่มีเขตการกระจายพันธุ์กว้างขวางที่สุดในเอเชีย สามารถอาศัยได้ในทุกสภาพแวดล้อม ตั้งแต่ป่าดิบชื้น ป่าสน ทุ่งหญ้า ไปจนถึงพื้นที่เกษตรกรรมที่อยู่ใกล้ชิดกับมนุษย์ มันเป็นนักล่าที่ฉวยโอกาส และมีความสามารถรอบด้าน ทั้งปีนป่ายที่ยอดเยี่ยม ว่ายน้ำเก่ง และเป็นนักล่าบนพื้นดินที่ว่องไว ออกหากินในเวลากลางคืน ล่าเหยื่อขนาดเล็กได้ทุกชนิดที่มันเจอ ตั้งแต่หนู นก กิ้งก่า ไปจนถึงแมลงขนาดใหญ่ และด้วยความสามารถการปรับตัวที่น่าทึ่ง และมีประชากรเนี่ยที่อยู่เป็นจำนวนมาก ทำให้สถานโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าน่ากังวลน้อยที่สุดนะครับ